ขั้นตอนในการทำนะครับ เราก็ดูมีเท้านำแล้วก็เท้าตามนะครับ ลักษณะการยืนท่าคุมรำทีนี้ลักษณะการยืนมีเท้านำแล้วก็เท้าตามนะครับ ขั้นตอนแรก เราบิด ไปทางขวานะครับ ดึงเท้าขวามาชิด ยกเท้าซ้ายลำหน้า บิดตัวมาทางซ้ายพร้อมกับเก็บดาบ จีบ ก้าวเท้าขวามาด้านหน้านะครับ ชิด ยกเท้าขวาลำหน้า วาดดาบ วางเท้าพร้อมจีบ อ่ะดูลักษณะเท้านะทีท่าคุมรำเหมือนเดิมอ่ะทีนี้ทำอีกด้านหนึ่งเพื่อให้เรารู้ได้เห็นได้ชัดขึ้น ลักษณะเท้านำเท้าตามเป็นเท้าขวาเท้านำนะครับ ก้าวเท้าซ้ายบิดมาทางขวา ชิด ยกเท้าซ้ายลำหน้า บิดตัวไปทางซ้าย เก็บดาบพร้อมจีบ ก้าวเท้าขวา ชิด ยกเท้าขวา ลำหน้า วาดดาบพร้อมบิดตัว วางเท้าพร้อมจีบ ลักษณะการยืนจะอยู่ในท่าคุมรำเหมือนเดิม